ให้ทายดาวเคราะห์ในระบบสุริยะจักรวาลครับ
คนนี้ จัดไป
รูปแรกครับ
อันนี้ผมมองว่ามันเป็นวันเกิดของผมพี่
คือ
ดาวพฤหัส
เพราะเป็นวันเกิด
ใช่ เห็นไหมตอบต้องถูกสักอันหนึ่งก็บอกแล้วทุกดาวอ่ะ
<laughs> ผิด
อันนี้ขอเป็น ดาวเนปจูนแล้วกัน
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมถึงรู้
ผมเดาจริงๆพี่
เดา
ใช่ผมดูจากรูปลักษณะแล้วน่าจะเป็นเนปจูน
คือสีสดด้วย
สีมันสด
ถูกต้องครับ
บังเอิญบังออนหรือบังอิงก็ไม่รู้ครับผมโอเคต่อพี่ต่อ
อะไรของมัน
อันนี้ต้องมาแล้ว นี่แหละที่ผมรออยู่
อะไร
ดาวพฤหัส
ดาวพฤหัส
ใช่
เมื่อกี้ก็ตอบดาวพฤหัสไปแล้ว
เมื่อกี้ผมหยอกเล่นๆนี่เอาจริงนะจริงนะ โอ
ถูกต้องครั้บ
ยถูกต้อง
จูปิเตอร์
ต่อไป อันนี้อ่ะ
ดาวอะไร
พฤหัสแล้วต้องเป็นดาวพุธต่อเลยพี่
พฤหัสแล้วพุธ
ใช่ผ่านแล้วพุธ
มึงนับวันยังไงวะ
ผมมีคนหลงวันนอกจากหลงวันแล้วก็หลงคุณด้วย
ฮะ
ผมว่าดาวพุธพี่
ผิดครับอังคาร ต่อไปครับสุดท้าย
อันนี้น่าจะเป็นดวงจันทร์ของดาวโลกครับผม
เป็นดวงจันทร์ของดาวโลกโจทย์ก็คือให้ทายดาวเคราะห์ในระบบสุริยะคุณตอบ
เอ้า ดาวเคราะห์ผมขอดาวพุธแล้วกันนะ
ดวงจันทร์
ดาวพุธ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 
ดาวพุธ
ดาวพุธ พุทโธถูกด้วย
อ้าวถูกด้วย